สวัสดีครับพ่อเสียงเงียบสวัสดีคร
สวัสั
บ
ครับผมคัรับผม
ดีคร บ
โอ้มาตามต่อแนวทางพ่อมาตามต่อแนวทาง
เออมันหลุด
โอ้งวดที่แล้วเป็นแต่เสียดายเนาะ
มันหลุดเลขหลุดเด้อว่างั้น
มันก็ลดอยู่หันแหล้วแต่ไอ้
แต่มันเข้าอยู่มันนังหลุด
อืมครับบ่เป็นหยังครับ
ชุด ตัดมากับตัดแต่ตัวถือกออก <laughs>
ยามใดยามนั้นศูนย์หาคือกัน
ครับ
ก็คือว่าเนาะแนวชุดเต็มเรียงมันหลายตัวเนาะพ่อเนาะ
มันหลายหลายคู่อยู่ดิ
ครับเฮาก็คัดตัวเน้นๆมาเนาะ
มันเลยเทิงก็บ่มักซี
ครับ อืมอ๋อ
บ่มีใครผู้มักเด้อซีนี่
ครับ
มันบ่มาจักเที่ยเนาะ
มันมันหน่อยมันสิมาเนาะ
หน่อยเที่ยเด้อบาดนี้มันเริ่มมาแล้วบาด
เริ่มมาแล้วมามาก็มาทั้งบนทั้งล่างพร้อมงวดวังหันนะ
มารัวๆ
ครับ
วันนี้เรียกมันก็ได้จังซี่แหล้วบ่สูตรสูตรมันเคยเข้าเลขล่างเนาะสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีห้ามีหกเนี่ยมันชนหกกับหาที่บัดนี้
ครับ อืมหากับหกชนมาพอเพราะตัวนี้เป็นงวดวังหันนี่คือว่าเป็นสูตรใหม่บ่ผมไม่ได้เข้ามาที่งวดวังหัน
มันเฮ็ดเฮ็ดสูตรใหม่ไปเรื่อย
บ่อันอันนี้เป็นสูตรเก่าหรือสูตรใหม่ครับนี่
อันนี้สูตรเก่าที่นี่
อ๋อนี่ล่ะสูตรเก่านี่ตอนมันแขนตะเก่าน่ะ
อืมเบิ่งบาดนี้กันแล้วมันสิออก มันก็สิออกห้าหกห้าเกียรสี่หกสี่เกียรเท่านี้สี่คู่เท่านี้ดินี่
อื
ฮะ
มีสี่คู่นี่บัดเพราะว่าเลขส้นเนาะ
ม ครับ
เอา
เลขส้นมีเท่านี้ดิ
ซื้อง่าย
อ๋อมันชนหากับหกตี
เออสิหน่อยหูมันสิเฮ็ดไปหลายคืองวดบ่หันบ่ได้
ครับ
งวดบ่หันมันบ่ส้นหยังเด้มัน มันก็หลายอันตัวบัดนี้
อื
เด้อมันมีจังซี่ที่ห้าหกห้าเจ็ดสี่หกสี่เจ็ดเท่านี้เด้
ม สี่คู่แขนแขน
มีสี่คู่เด้โดยมากมันสิออกล่างเด้นี่
ครับ
ครับ
อืมเบิ่งเขียนเขียนเอาลงพี่ว่านี่
เอาพ่อมาลองว่าตัววิ่งตัวตัวบนตัวบนนี้ได้ไป
อยู่บนนี้บ่ทันได้เฮ็ดลองเบิ่ง
บนบ่ทันเฮ็ดบ่
บ่ทันเฮ็ดดิ
เอาเอาล่างไปก่อนแมันบ่ครับ
เอาล่างล่างมันมีเอาห้าหกห้าเจ็ดสี่หกสี่เจ็ดมีเท่านี้มีเท่านี้ตัวมันได้จังซี่เนาะ
อืมสี่หาง สวยงามเลยครับ
นี่ล่างนี่ล่างอย่างเดียว
ว่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวตี
หาจดใบจังไงอืมชุดบนเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดแต่ชุดล่างอย่างเดียว
มีชุดล่าง
ตัวนี้เป็นชุดล่างสูตรสูตรเก่าเนาะพ่อเนาะ
นี่คือเก่า
เก่าพ่อเซียนเงียบ
เนี่ยอันนี้ดิ้นหาให้กันนะ
เด่นห้าดีครับ
หมายถึงใดพ่อบนบ่
เรียกบนนี่นี่
บ่
เลขบนเด่นห้า
อ๋อ บ่เอาเอาเอา
บนเด่นห้าเลย
เอาพ่อเพิ่นสิเฮ็ดบนให้พร้อมเลยเอา
ห้า
จด จดสุดล่างไปก่อน
ห้าแปดห้าสองห้าเก้านี่ตัวนี้บน
ล่างนี่ก็คือเด่นคือหากับหกมันบ่พ่อ
เออ วิ่งหา
ล่างนี่วิ่งหาเนาะ
วิ่งหาทั้งบนทั้งล่างแหละเพราะว่าอันนี้มันก็วิ่งหานี่บน
ครับ ครับหาตัวเดียวเลยบ่ครับหกเอาเป็นตัวรองบ่หรือยังไง
หกเอาเป็นตัวรอง
หกเป็นตัวรองเนาะในส่วนล่างเนาะห้าหกห้าเจ็ดสี่หกสี่เจ็ด
วิ่งห้าหกอืมบนบนมีเท่านี้ มีเท่านี้ <laughs> บน
บนนี่เด่นเด่นหาร่องตัวใดพอ
บ่มีตัวรอง
หาตัวเดียวแล้วเนาะ
หาตัวเดียว
จับคู่ออกมาสามคู่ตัวนี่
ยำคู่ดิ
จำคูงเด้แห่ง
ห้าแปด
มันได้เท่านี้เนาะ
ห้าสองห้าเก้า
เรื่องว่านี่ย่อย
ในตัวนี้
โอ้ยคอนแคน
แขนอันตันแข่งปันมก
แคนคักแน่แคนแน่
ได้จังสี่เนาะ
แขนว่ามันอึ้งตกหมวก
อันนี้ก็สี่คู่เนาะมันเลขส่วนเนาะมันก็เลย
ล่างสี่หาง บนสามหาง สามคู่
มันได้เท่านี้นึงเนาะ
ครับ
หมดกว่ามันก็ไล่เลยไล่ตาไปแล้วเพีย
เต็มกระดาษเลยนะพอเนาะ
เลขบ่ส่วนเนาะ
อืม
นี่เลขส่วนมันได้ซ้ำนี่
เนาะ นี่แหละมันจังสำหรับ
ธรรมดากันเลขส่วนน่ะมันถูกแล้วเด้
ครับ
มันมันน้อยตัว
นั่นนั่นเห็นบ่
แม่นบ่พ่อ
งบน้อยเอองบน้อยรัฐบาลไทย
คืองวดเจ็ดหนึ่งบ่
งบน้อยรัฐบาลไทยแตก
หกหนึ่งบ่
อืม
นี่แหละพ่อ
งวดหนึ่งเจ็ดไง
แตกแน่
นี่จักจักมันสิถูกบ่ถูกก็ตามสูตรเฮาเนาะ
เลข ครับ นี่ละเลขเข้ามันล่อหลุด
อืม
พอมันหลุดแล้ว งวดนี่ละ
แต่เก่ามันเคยเข้าเนาะ
ครับเร่งเบิ่งดีๆโลด
นี่จอบเอาเลขส้นกันแล้วมันถูกโลด
ครับ ตอนนี้คือมันชนแล้วเนาะชนชนหาชนหกเนาะ
มันส้น
ชุดล่างบอกคุณพ่อ
ส้นส้นทั้งล่าง
ข้างล่างข้างบน
ค่ะ
เออบนนี่สิเฮ็ดหลายคู่มันก็บ่ได้มันได้เท่านี้
อ
อื
นี่
ืม
ม
เนี่ยมันได้เท่านี้นึงดิ
ก็แสดงว่ามันชนคือกันตัวสัน
ก็สิส้นตัวมันมัน
บน
มันบ่ได้หลายคู่เนาะ
ครับ เอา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 ตัวพี่ไปนี่
มันมันมีส่วนนี้เด้
นี่โลดเอา
เออ
หืม
นี่มันจังค่อยชัดเจน
เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ อ๋อมีเท่านี้
โอ้ย เดี๋ยวเด้อยับกล้องใส่กันก่อนบาดนี้ยับเอากันจักหน่อย
เลขตัวเนี้ย มันสิออกใส่คนอยู่เด้นี่ มันดังมาหลายงวดแล้ว
โอ้ ตัวห้าสองนี่ติ
บ่แน่เด้นี่
อืม
มันสิหลอนคนอยู่
มันสิหลอนติ
มันสิหลอนคนอยู่เลข
หมายถึงว่ามันสิมาออกวันนี้บ่วะ
จักแหล้ว
จักแล้วติ
คืองวดนั้นก็ว่า52อั้นออก53
อืม
งวดนี้อิหยังสิดัง
ครับ
สิอั้นตัวใด
งวดนี้บ่ยังบ่ทันได้มีกระแสมาอยู่เดะ
บ่
คือแม่นบ่ทันได้ไล่เบิ่งบ่จัก <laughs>
ทันได้เบิ่งยังอยู่
ครับ เอาบาดนี้ก็แนวทางพ่อเซียนเงียบ 16 สิงหา2565เนาะงวดนี้พิเศษครับ หลังจากที่งวดน้องหันหลุดครับหลุดก็หลุดก็บ่แม่นว่าหลุดไปเลยครับ สูตรเต็มก็ยังเข้าอยู่คือเก่าครับ สูตรเต็ม มีเทิงเก่าซีมีเทิง1ซีแหละแต่ว่ามันบ่มาตัวเด่นมันมาถือตัวตัดบ่ทันเงียบก็ตัดออกเบิด เพราะว่าเหลือไว้ให้แค่เลข4คู่เนาะมันก็
อืมบ่เข้ารถ
ครับตัดบ่ถือตัวนั่นล่ะเพราะว่ามันเด่นมากบ่ตรงกับตัวที่มันออกแล้วพอเนาะ
อืม
บาดนี้งวดนี้ที่เด็ดเลขชนพร้อมครับ ล่างเด่น 5 กับ 6 เน้นไปที่ 5 ครับ ผู้ใดมักวิ่งก็หาเลย เด่นครับ จับคู่มีอยู่แค่สี่หางครับ แนวทางเลขล่างมีหาหกหาเจ็ดสี่หกแล้วก็สี่เจ็ดสี่หางแขนแขนครับ บนกระเด็นหามาคือกันบาเนียวตัวเดียวเลย เล่งไว้ดีๆเลยเลขหานี่ เลขวิ่งเพราะเส้นเงียบนี่ หลังจากหลุดแล้วครับ นั่นละ งวดต่อมาเร่งไว้โหลด จับคู่ได้แค่สามหางในส่วนบนครับห้าแปดห้าสองแล้วก็ห้าเก้า
อืม
สามหางแขนแขน
มักเลยเด้อหาซองบัดนี้
ครับอ๋ออากะเป็นแนวทางครับผมเป็นแนวทางเนาะเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผมชอบกระจัดขัดกระพานเนาะครับ
เป็นแนวทาง
พอเส้นเงียบเพิ่นกะว่าไปตามสูตรครับกะล่องเบิ่งครับ แต่ว่าคือว่างวดว่างหันเลขฝันเข่าเต็มๆพ่อ
ก็สิเข้าตัวเข้าบ้านเลขที่
อืม
บ้านเลขที่หนึ่งเก้าสี่ทับสี่
บนล่าง
ฝันว่าเขาตำรวจสิมาค้นเรือน
ครับ
ก่อนสิแกล้งซ้ำเลยหูเมีย
อืม ตำรวจมาค้นเฮียนติ
บ้านเลขที่แล้วเลยเลยป่วยอยู่บ่ไปหยัง
คันแม่นไปก็เต็มๆเลยแหละนี่
ครับ
ถ้ามันไปซื้อก็มันสิได้อยู่นั่นล่ะ
ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
โอ
ครับ
เก้าสี่คักๆบ่ได้กลับได้หยัง
้
บ่ได้กลับเลยเนาะ
มาออก มาออก1494 บัดนี้
มาออกบ้านเลขที่พ่อเส้นเงียบ บังเอิญตรงพอดีช่วงบ่สำบายบ่ช่วงนั้นป่วยก็เลยบ่ได้สนใจนำหยังแม่นบ่พ่อ
จ่อยหลายบ่เหลียวมาใส่ไก่จ่อยบ่
อุ้ยก็จ่อยหลายเนาะผมเหลียวเห็นที่แรกผมจนตกใจเนาะจักลงจักโลกว่าน้ำหนักน่ะ
ห้วย68เหลีย61
อืม
เดียวนี่
<laughs> ย้อนนมสองกล่อง
ว่ามันอั่นอีนั่นลดน้ำหนักเอาลด
อืมนมหมดอายุว่าติบ่พ่อ
นมหมดอายุแล้วกิน
โอ้ยระวังดีๆเด้อครับ FC ทุกท่านครับผมนมหมดอายุนี่จังไดถ้าหมดอายุแล้วก็เอาไปทิ่มเด้อนมอย่ากินเด้อ
โอ้ยมันกินลงไปมาฮอดเรือนวุ่นท้องวุ่นใจบ่เป็นตาอยู่เบิดคืนฮากบาดนี้
ครับ
ข้าวก็บ่อยากกินหยังลงก็ย้อนเบิดบาดนี้
ครับ ครับ
โอ้ย
เดี๋ยวนี้เป็นจั่งใดล่ะพ่อ
เดี๋ยวนี้กินข้าวได้
หายดีไปรึจั่งใดครับ พักผ่อนพ่อพักผ่อน
ไปก็ไปแต่ซื้อกับข้าวก็ยังบ่แลงซ้ำ
ครับยังอยู่ผู้เดียวพร้อมติปกติถ้าเริ่มฝันแล้วก็สิมีเข้ามาเรื่อยๆเดะตัวเลขความฝันบัดนี้ <laughs> เอาจั่งใดก็ขอบคุณพ่อเซียนเงียบหลายๆครับผม
ครับ ขอบคุณครับพ่อครั
ขอบคุณคร
ั
บ
บ ครับผมอ่าพอเสนเงียบเพิ่นกะเขาเนาะสูตรเตรียมเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็ฝันดีพร้อมนะเพิ่นบ่ได้เล่าเพิ่นบ่ได้ไปหยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเพิ่นป่วยนะบ่สบายนะพี่น้องเนาะความฝันก็คือเลขที่บ้านเพิ่นนั่นล่ะที่แอดเอาลงตอนสุดท้ายนะพี่น้องเนาะอ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องทางทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ดุลพินิจไปมันเนาะ อืม ก่อนจะลงทุนเป็นการเสี่ยงสูงเนาะพี่น้องเนาะ เอาแอดสวัสดีก่อนชิปมาจังว่ากันใหม่เด้อพี่น้องเนอะขอคำว่าสวัสดีครับผม